ถ่ายแล้ว
นี่
หั่นให้มุนละเอียดไปเรื่อยๆ
อันนั้นเดี๋ยวอันหัวหอมเนี่ยบัด
หอมก็หอมแห้งแล้วหอมแห้งบ่มี
มีบ่ล่ะ
บ่มีก็บ่ใส่ ใส่หอมรวมก็พอ จบ
มีบ่
ซอยจักสองหัวหั่น
งั้น ไปยืนอย่างพี่ยืนถ่ายเห็นหมดรถนี่เออ
ถ่ายตองก่อน
เดี๋ยวไปตัดต่อเองดอก เร็วกูใส่มาเร็วมา
เออหั่นมุนๆหั่นแบบให้มุนไปเลย
โอ้ เขามาเล่นบ่นี่
อย่าเฮ็ดเป็นเส้นเอาเบิดหั่น
เห็ดดิบๆเลย เอาดิบๆเลยเด้อ
กระดิบนั่นละลาบเหนียว ให้มันหลายคันเหลือกินทั้งขัวไว้
ผมอยากจะบ่เหลือแล้ว
อันนี้มันบ่มีของเฮานี่ก็สิแบ่งหน้า แล้วก็เขาก็มี แบ่งกันกิน
เดี๋ยวเราโชคมากินอยู่เลยเด้อ
บ่แล้วเขากินข้าวเขามาสู่ เป็น มันเขานอนมันเขากินข้าวแล้ว เขาก็สิทากินยา เขาบ่ยากมากเขาก็กินข้าวสะอาดน้ำนะ
คนใส่เป็นหลายอยู่บ่
บ่แล้วก็ไปได้เท่านี้ก็ใส่ได้เท่านี้ เนี่ยน่ะก็มีหม่องเนี่ยน่ะคันได้ไปซื้อของไว้สิทนเอาบ่ว่า หมดได้บ่
น้ำเลิกบ่
เที่ยงเลย
ไหนแล้วคันบ่มีกระปิง
บ่มีดอกปิงปิงใช้ปิงกัดบ่ตายดอก
จังได้อีก
3 นาทีเลย